เอ่อ เอ่อวันเพ็ญและหาหาใน Facebook ก็หาไม่เจอ <laughs> นะผู้หญิงคนแรกที่เราแอบชอบนะก็คือวันเพ็ญแฉ่งคำโฉมนะแล้วก็เขียนบันทึกวันละสามบรรทัดเฮ้ยวันนี้เธอหันมามองเรา <laughs> นะเฮ้ยวันนี้ชนเธอนิดนึงปื้ม อะไรเงี้ยนะนี่คือสมัยปหกปเจ็ดอะไรเป็นต้นแล้วตั้งแต่บัดนั้นน่ะนะ พลังนิสัยที่สั่งสมมาไม่รู้ตั้งกี่ชาติเนี่ยก็ขึ้นเลยนะทุกวันเขียน แรกๆก็ประมาณสักเดือนสองเดือนก็เขียนแต่เธอนะวันต่อไปไม่กูเบื่อมึงแล้ว <laughs> กูไปเขียนเรื่องอื่นกูชกไอ้สมศักดิ์เพี้ยงเลือดมันกำเดาไหลเลย หนังสือสมุดเล่มนั้นทุกวันนี้ยังมีอยู่ถ้าเธอเข้าไปดู ใน Facebook อ่าเราต้องแนะนำ Facebook เราซะหน่อยนะถ้าเข้าไปใน Google นะเข้าไปใน Google ใช่ไหม พิมพ์ชื่อเนี้ยอ่าเนี่ยเดิมแท้ชาวหินฟ้าเนี่ยมันจะมีชื่อภาษาอังกฤษนะว่าเดิมแท้อะไรเงี้ยนะ เนี่ยเดิมแท้ชาวหินฟ้าเนี่ยเธอขึ้นเลยเราคลิกแอดเป็นเพื่อนกันนะหรือไม่ก็ไปใน YouTube นะ YouTube เนี่ย อ่าตัวอาจารย์เนี่ยโหลดความรู้เรื่องสุขภาพไว้เยอะมากเลยนะ L A K K K H A N O ลัคโน นะลัคโนเนี่ยนะ อาจารย์มีคนเข้าไปดูคลิปของตัวเองมีประมาณสามร้อยกว่าคลิปนะ ไปมาทั่วโลกแล้วประมาณสามสิบประเทศนะรู้เรื่องสุขภาพรู้เรื่องตบขูดดูดจัดสะบัดเจาะขันชนะไพเราะดนตรีเนี่ยนะเป็นอาจารย์บรรยายมีคนเข้าไปดูเกือบสี่แสนคนละนะเข้าไปดูว่าทำยังไงร่างกายเราถึงจะแข็งแรงทำไมอายุเกือบหกสิบแล้วแต่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้เป็นต้นนะเรื่องนิสัยเนี่ยฝากไว้เลยนะฝากเอาไว้ในกายเธอนะอันนี้มันจะข้ามชาติไปเลยนิสัยที่อาจารย์มีอยู่ทุกวันนี้นะภูมิใจมากแล้วมั่นใจเลยว่าเกิดไปชาติหน้าเกิดเป็นอะไรก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดเป็นคนนะไม่ต้องกลัวเลย ยกตัวอย่างว่าคนไทยเกลียดหมาที่สุด ตกลงว่าชาติหน้าจะขอไปเกิดเป็นหมาสักชาติ แต่หมาตัวนี้ถ้ามันมีนิสัยสะอาด ขยัน มีระเบียบ รักเจ้าของมันจะเกิดประเทศไทยไหมเนี่ย มันจะไปเกิดแถวไหน ยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่นเห็นไหม เพราะ ฮะ เพราะ มันสะอาดใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่า ยิ่งตัวอาจารย์เองเนี่ยนะช่วยเหลือคนมาเยอะใช่ไหมคนที่เขาช่วยเราอ่ะพอเขาก็ศรัทธาเรา พอเราเกิดชาติหน้าเป็นหมานะเราก็น่ารักกระดิกหางนิดหน่อยนะ คนที่เราเคยช่วยเขาอ่ะ อุ้ยหมาตัวนี้น่ารักเออจะเอาเลย เนี่ยไหมเขาแค่เห็นหมาปุ๊บ เพราะว่าอะไรเพราะเราเคยช่วยเขามาตั้งชาติหนึ่งอ่ะเขาแค่เห็นหมาตัวนี้อุ้ยอุ้ยฉันรักมันเลยแล้วฉันจะบริการเดินไปทั้งชาติทุกวันนะก็จะพาอาจารย์เนี่ยไปอาจารย์ก็แค่กระดิกหางติ๊ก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  พอขี้นะก็โอ๊ยเช็ดให้ เช็ดให้โอ๊ยเดี๋ยวพาไปสปา โอ๊ยเดี๋ยวตั้งมูลนิธิให้ เป็นไปได้ไหม เดี๋ยวนี้มีเยอะไหม เยอะนะเพราะที่พูดเนี่ยทั้งหมดไม่ใช่เป็นเรื่อง